สวัสดีครับเพื่อนทุกท่านนะครับ สวัสดีวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางของลาวพัฒนาเหมือนเดิมนะครับ ของวันที่ สิบเก้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ในคลิปที่แล้วที่ลงไปทั้งสองคลิปนะครับ หลุดหมดเลยนะครับ ไม่ได้ลุ้นเลยนะครับ เราจะมาหาวิธีกันใหม่นะครับ แต่ผมคิดว่านะครับ วิธีเก่าที่ลงไปสองวิธีนั้น ยังคงเป็นวิธีที่น่าสนใจเหมือนเดิมนะครับ คิดว่านะครับ ต้องติดตามต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะลงคลิปต่อไปนะครับเอาละครับมาดูในคลิปนี้นะครับ เป็นสูตรนับขึ้นนับลงเหมือนเดิมนะครับ ง่ายๆเหมือนเดิมนะครับ มาเริ่มวิธีการทำกันเลยนะครับ เปรียบเทียบจากงวดประจำวันที่ สิบสอง กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ แต่ก่อนจะไปเข้าเนื้อหานะครับคำเตือนนะครับ เนื้อหาในคลิปวิดีโอคอนเทนต์ถูกสร้างขึ้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางสร้างความบันเทิงเท่านั้นนะครับ สูตรตัวเลขต่างๆนั้นนะครับ สร้างขึ้นมานะครับ เป็นทางเลือกตัวเลขสำหรับผู้ที่ชอบเสี่ยงโชคนะครับ เนื้อหาในคลิปวิดีโอนะครับ ไม่ได้เชิญชวนให้เชื่อนะครับ ว่าตัวเลขนั้นจะมาหรือไม่มานะครับท่านผู้ชมดูแล้วก็โปรดใช้วินิจพิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เอาละครับมาคิดไปด้วยกันนะครับ จากงวดประจำวันที่ สิบสอง กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ หลักแสนนะครับในงวดนี้นะครับ นับขึ้นไป สอง ตำแหน่งนะครับ จะได้เลขหนึ่งกับเลขสองนะครับ แล้วก็นับลงมา สอง ตำแหน่งนะครับ จะได้เลขเก้ากับเลขแปดนะครับ หลักหมื่นนะครับ นับลงมา สอง ตำแหน่งนะครับ จะได้เลขเก้ากับเลขแปดนะครับ ตามเส้นสีเขียวนะครับ ตัวเลขจะมีเลขสอง เลขหนึ่ง เลขแปด เลขแปด เลขเก้านะครับ ตัวเลขจะมีอยู่ห้าตัวนะครับตัวเลขในกลุ่มนี้นะครับจะนำมาจับคู่เป็นตัวเลขเด่นเลขสองตัวแล้วก็เลขสามตัวนะครับ มาดูเลขเด่นนะครับในวงกลมสีเขียวนะครับคือเลขสองนะครับ ตัวเลขสองตัวนะครับจะใช้เลขหนึ่งกับเลขสองนะครับมาจับคู่เลขแปด เลขแปด แล้วก็เลขเก้านะครับ เลขสองตัวชุดแรกนะครับจะได้เลขสอง แปด สอง แปด สอง เก้านะครับ ชุดที่สองนะครับ หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้านะครับเลขสามตัวนะครับจะใช้เลขสองนะครับที่เป็นเลขเด่นนะครับมาจับคู่กับเลขหนึ่งเป็นตัวเลขสองตัวก่อนนะครับ แล้วก็เลขสองมาจับคู่กับเลขแปดเป็นตัวเลขสองตัวนะครับ เลขสองตัวจะมีสองชุดก่อนนะครับ ก็คือเลขสอง หนึ่งกับสอง แปดนะครับ จากนั้นนะครับนำมาจับคู่กับเลขแปดแล้วก็เลขเก้าตามลูกศรสีแดงเลยนะครับ ตัวเลขสามตัวจะได้ดังนี้นะครับ ก็คือเลขสอง หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง เก้า สอง แปด แปด สอง แปด เก้านะครับ ผลของลาวพัฒนาวันที่ สิบห้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ตัวเลขหกตัวคือเลข สอง หก หก แปด สอง แปด นะครับ ตัวเลขที่ตรงกันนะครับ เลขเด่นจะได้เลขสองนะครับ แล้วก็ตัวเลขสองตัวก็คือเลขสอง แปด นะครับ ตัวเลขสามตัวนะครับ สอง แปด แปด นะครับ ตัวอย่างถัดมานะครับ วันที่ สิบเจ็ด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ จะใช้หลักแสนกับหลักหมื่นของงวดประจำวันที่ สิบห้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มาทำตามแพทเทิร์นเดิมนะครับ จะสรุปตัวเลขในชุดนี้เลยนะครับเลขเด่นจะได้เลขสี่นะครับ ตัวเลขสองตัวนะครับ จะได้เลข สี่ ศูนย์ สี่ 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 ห้า สาม ศูนย์ สาม สี่ สาม ห้า ตัวเลขสามตัวนะครับ จะได้เลข สี่ สาม ศูนย์ สี่ สาม สี่ สี่ สาม ห้า สาม ศูนย์ สี่ สาม ศูนย์ ห้า นะครับ ผลลาวพัฒนาวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ตัวเลขหกตัวคือเลข หก ศูนย์ศูนย์ห้าสี่สาม นะครับ มาดูตัวเลขที่ตรงกันกับ pattern ที่เราสร้างขึ้นนะครับเลขเด่นนะครับจะได้เลขสี่นะครับ เลขสองตัวจะได้เลขสาม สี่เลขสามตัวจะได้เลขสี่ สาม ห้านะครับ สรุปตัวเลขในงวดประจำวันที่ สิบเก้า กันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันเลยนะครับแนวทางของเพื่อนบ้านเรานะครับเลขเด่นเลขแปดนะครับเลขสองตัวนะครับแปด สี่ แปด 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 เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด แปด เจ็ด เก้านะครับเลขสามตัวนะครับแปด เจ็ด สี่ แปด เจ็ด แปด แปด เจ็ด เก้า แปด สี่ แปด แปด สี่ เก้านะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับและผู้ที่กดติดตามใหม่ด้วยนะครับผมสูตรของตัวเลขนะครับเข้าบ้างไม่เข้าบ้างค้าเค้ากันไปนะครับยังไงก็ดูเพลินๆไปด้วยกันนะครับผมแนวทางนี้เผื่อจะเป็นประโยชน์กับคนที่สนใจเอาไปต่อยอดนะครับ บุญนำพาเทวดารักษานะครับขอให้ท่านผู้ชมนะครับโชคดีทุกวันนะครับแล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงด้วยนะครับผมเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ